เดี๋ยวดูกันนะ เอาไหมเอาไหม
พากันทำไรเนาะสองคนนี้
ตัดเหล็กขาย
ตัดเหล็กขายครับ
ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเราครับวันนี้ไม่ได้วิ่งงานครับ ไม่มีที่ขุด ไม่ได้วิ่ง งานจอดครับวันนี้หยุด ก็ เช่นเคยแล้วครับ ก็มาโกดังโทหนึ่ง โกดังโทหนึ่ง ช่วงนี้เท่าแก่เขาไม่ค่อยว่างครับ
อ๋อลูกกันนะ
เท่าแก่เขาไม่ค่อยว่าง เขาจะ ไปหาคลิป แถววาปีปทุม แล้วก็กับเจ้าฟ้าใสอยู่บ้านอะไรให้เรา ฮะ
หกเมือง
คูเมือง
คูเมืองวะ
หกเมืองเนาะ
เหลา อันนี้ตัดเหล็กเขาตัดแบบไหน
ครับ
เอาไว้ดามปุ้งกี้ป่ะ
ครับ ได้แบบท่อนแค่นั้นแหละ
อ๋อ ไม้บรรทัดก็ตรงเหลือเกินเลยไม้บรรทัดเขาเนาะ บรรทัดแบบโค้งๆ ก็
เขาเรียก อะไรตรงแบบนี้เลย
มี แบบโค้งๆ ไม้ไม้บรรทัดแบบโค้งๆ
อะไรตรงแบบนี้
ผู้ช่วยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกช่วย
โอ้โคชวดอ่ะ
<laughs>
เอา
ช่วยนี่
เสียชื่อหมดเลยเออไม่ทันละ
พูดอะไรนะพูด พูดขวาไปซ้ายพูดซ้ายไปขวา
เหนื่อย
เขาบอกว่าอยู่โค้งเมืองนู่น บอกอะไรไปอยู่อะไรจนไม่รู้ สุวรรณภูมินู่น
ไปร้อยเอ็ดเลยป่ะ
เออไปร้อยเอ็ด ตัดเลยต้องวางแผน ขีดแล้ว เปิดแก๊สตัด
นี่ก็
บัดเออจับไป
ไม่ตัดก็ต่อ
ไม่พอก็ไม่ต้องซื้อ
บริษัทนี้ มีแค่นี้
อ่านะครับบาดาเลย
ตัดมันสั้น
บาบาเลย โอ้อังเลย ตาย ให้กัดกูสองคน
แกเป็นอะไรกับไอ้โก้ จะปิ้งไอ้โก้เองเดียว
คือปอไป
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อนี่แหละครับ นนแบบไหนเขารับจ้างป่ะ รับจ้างหรือว่า
จ้างมากินเองแปลกๆเลยครับ เออเลย เดา
ของนนท์ โอ้เที่ยวนี้ก็ใส่มาเต็มเลยเที่ยวนี้ หินครับดีเลย แบบไหนนี่ รับจ้างเขาบอก ฮะ หรือไปไปซื้อเขาหรือว่าแบบไหน นี่ พูดพูดกันรู้เรื่องไหมนี่
ฮะโกโก้
ไม่ได้ยินถามบอก
อื้อหือ
เอ๊ะ
ถ่ายอะไร
ฮะ <laughs> มันเขาซื้อหรือแบบไหนซื้อหรือเรารับจ้างวิ่งหรือแบบไหน ซื้ออ๋อ ก็ติดต่อยังไงอะได้หินมาดีเลยแหละเนาะ
ไอ้ชื่อยัง นี่ทำอะไร
เขาไว้ดามปุกี ตัดไว้ดามปุกี
เงาเห็นเดินไปเดินมาพวกเรา
เขาก็หางาน
ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหม
เขาก็หางานให้ทำอยู่ ทำนั่นทำนี่ แมคโครคันนี้ก็เหลือแต่ใส่กระจก
รอกระจกบอก
ใช่รอกระจกแล้วก็ช่างมาทำเองจบแล้วมั้ง
หมดงานแล้วบอกวิ่งดิ
มันไม่มีที่ขุดแล้ว
โอ้หายากนะ
ใช่หาที่ขุดไม่ได้ เออจะเก็บเงินพอที่จะให้เขาไปเช็ครถให้หน่อย ไม่ได้เลย
ของผมก็ยากจน ต้องวิ่งไปสระบุรีวันจันทร์เนี่ย
ไปทำอะไร
เอกสาร รับรองไอ้ ที่เขาให้มาหมดอายุไง
เออ
ที่จะโอนรถอ่ะ
เออ
ไอ้คนออกเอกสารให้ก็ลีลาอีกอยากได้ตังค์
ใช่ มันอย่างนั้นแหละ
บอกว่า ส่งเดี๋ยวจะโอนให้เลยส่งมาไม่ยอมอีก
ไม่ยอม อย่างนั้นแหละ
ก็เลยต้องวิ่งไป
อืม ก็เราต่อทะเบียนได้ทุกปีใช่ไหม ต่อต่อภาษีอ่ะ
ก็หมดแล้วไม่มี
ไม่มีแล้ว
ก็ตอนเนี้ยเหลือแค่ถ้าเอาเอกสารมาก็จบ
ต้องโอนแล้วก็ต้องต้องทำรถให้เป็นสภาพเดิมอีก
นี่ตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว เขาเอาประวัติแบบนี้เลย
ตรวจผ่านหมดแล้ว
นั่นแหละ
ตรวจหลายอย่างอยู่
<laughs>
ยกหัวไอ้ตรวจเลขเนาะใจลมอยู่บนภูเขา
เออ เออ ไม่เป็นไรคันนี้ก็แต่ลมอยู่ก็มองไปก็
ฮะ เขาบอกปรับห้าพันนั่นนี่ปรับห้า
เออ
เขาพูดเล่น
อืมเขาก้มไปปุ๊บ ปกติเขาไม่ให้นะติดแต่ลมน่ะ
แต่ผมสายมันขาดมันอะไรเขาว่าไง
เออ เออ บอกว่าทำให้คนตกใจ เขาเอาผิดเอาเอาผิดเราได้เออ
เหลือแค่เอกสารเนี่ย
เออ
จบเลยจะได้ไปทำงานทันทีแต่ที่นี่ต้องวันจันทร์นี่แหละ
อืม อืม
เพราะว่ารถอยู่ในประกอบการของหอปกเนี่ยสองคันไอ้นมเย็นกับรถผม
เออเออ
ทีนี้ไอ้นมเย็นน่ะภาษีขาดไง
อืม
สองปี ต้องวิ่งไปจดมเจ็ดเก้า
อ่าเดี๋ยว